สวัสดีครับอยู่กับผมช่องรถดำสวยๆยิบรอนชับนะครับ วันนี้พามาดูแมคโครลอกหน้าดินครับ พิกัดอุดรธานีครับ บ้านหนองขุ่นตำบลนิคมสงเคราะห์ครับ อำเภอเมือง ลอกหน้าดินสวยๆครับ คุณปู่มาแล้วครับ แล้วเบิ้งดีในลูกค้า ไปน้ำบ่อนี่ ไปน้ำบ่อ ลงในเมี่ยงตัว ไปลงในเมี่ยงไหม ไปลงในเมี่ยง ไปอาคารยังไงบ่มีผู้ไปไหม เดี๋ยวพาชมดูรถครับ คุณปู่ครับ ยังสวยอยู่เลยครับ ภายใน เดิมๆ อย่างสวยเลย ใส่เยอะมากครับ ออกแล้วครับรถพี่เจมมี่ครับ สับสองเลยครับ ดูล็อกกี้ครับ ขายนะครับคันนี้ขายนะครับหกแสนห้าครับต่อใหม่ครับ ช่วงล้อสามเมตรหกสิบ กระบะยาวสามเมตรแปดสิบครับ เป็นหัวนอกครับเป็นรถห้างแท้ครับ สังเกตได้ง่ายๆครับหัวนอกครับ ต่อมาใหม่ๆเลยครับ ทุกอย่างครบครับ เอกสารพร้อมโอน สวยมากครับรถคันนี้